การเปลี่ยนแปลงทัพภาคที่สองในช่วงปลายเดือนกันยายน นับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญของกองทัพบกไทย เมื่อพลโทบุญศิลป์พาดกลาง หรือที่รู้จักในชื่อ บิ๊กกุ้ง กำลังจะเกษียณอายุราชการ หลังจากปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันก็มีการวางตัวผู้สืบทอดตำแหน่งไว้แล้ว เพื่อให้การทำงานดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและไร้รอยต่อ สถานการณ์ดังกล่าวจึงสะท้อนทั้งความมั่นคงของระบบการบริหารงานในกองทัพ และความพร้อมของภาครัฐในการรองรับการเปลี่ยนแปลง การเกษียณอายุราชการของแม่ทัพภาคสองเป็นเหตุการณ์ที่มีการเตรียมการล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำแผนส่งมอบงาน การประสานกับหน่วยงานในพื้นที่ รวมถึงการจัดการกำลังพลและภารกิจที่เกี่ยวข้อง การวางตัวบุคคลที่จะเข้ามาสืบทอดตำแหน่งก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่ทำให้การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้เป็นไปอย่างมั่นใจ ซึ่งทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเพื่อให้กองทัพภาคที่สองยังคงรักษาความต่อเนื่องของภารกิจด้านความมั่นคง ในพื้นที่อีสานต่อไป การเปลี่ยนตัวแม่ทัพในระดับกองทัพภาคมักจะเป็นที่จับตามอง เนื่องจากเกี่ยวข้องโดยตรงกับการบริหารพื้นที่และความมั่นคงภายในประเทศ อย่างไรก็ตาม กระบวนการครั้งนี้ได้รับการประเมินว่าเป็นไปอย่างราบรื่น เนื่องจากผู้ที่จะขึ้นมารับตำแหน่งใหม่มีประสบการณ์ในพื้นที่อยู่แล้ว สามารถเชื่อมโยงกับภารกิจที่ดำเนินมาก่อนหน้าได้ทันที ปัจจัยเหล่านี้ช่วยสร้างความเชื่อมั่นว่า องค์กรจะยังคงเสถียรภาพ และสามารถทำงานตอบสนองต่อความท้าทายได้โดยไม่สะดุด อีกมิติที่สำคัญคือสถานการณ์ตามแนวชายแดน โดยเฉพาะชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งยังคงมีความละเอียดอ่อน และจำเป็นต้องอาศัยการทำงานที่ระมัดระวัง การรักษาความมั่นคงในพื้นที่นี้ต้องอาศัยทั้งมาตรการทางการทหารและการทูตควบคู่กัน กองทัพภาคที่สองจึงมีบทบาทสำคัญในการเฝ้าระวัง ควบคุมสถานการณ์ และดำเนินให้สอดคล้องกับนโยบายความมั่นคงของรัฐบาล การเข้ามาของแม่ทัพคนใหม่ จึงถือเป็นบทพิสูจน์ความสามารถในการประคับประคองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการปกป้องอธิปไตยของไทย การส่งไม้ต่อจากแม่ทัพภาคสองรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเครื่องสะท้อนถึงความพร้อมของกองทัพบกไทย ในการจัดการกับการเปลี่ยนแปลงระดับผู้บังคับบัญชาอย่างมีแบบแผน นอกจากไม่ก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมในทางปฏิบัติแล้ว ยังตอกย้ำถึงการวางรากฐานการทำงานที่ต่อเนื่องและมั่นคง แม้จะมีความท้าทายด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน แต่การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นว่ากองทัพภาคที่สองจะยังคงยืนหยัดทำหน้าที่ เป็นกลไกหลักในการดูแลพื้นที่อีสาน และรักษาเสถียรภาพของประเทศได้อย่างแข็งแกร่ง